เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่ผมสองเช้านะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราอยู่ในเกมของ Minecraft นะครับผมแต่ Minecraft ในวันนี้นะครับคือโลกทั้งโลกครับผมกลายเป็นบล็อกแบบแปลกๆหมดเลยนะฮะเห็นไหมคือเหมือนโลกทั้งโลกบล็อกตอนนี้นะครับจะกลายเป็นบล็อกแบบสุ่มๆนะครับผมซึ่งผมก็ต้องหาทางจบเกมไม่ได้นะฮะมาเริ่มเลยดีกว่าครับผม จบเกมมาทุกวันจบเกมมาทุกคืนแต่ไม่เป็นไรครับคือการจบเกมนี่เหมือนว่าเป็นสิ่งส่วนในชีวิตผมไปแล้วนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรผมก็ชิวๆได้นะครับผมโอเคภารกิจแรกก็ตัดไม้มาก่อน3อันนะครับก็นี่3อันก็ทำตามที่ผมต้องการเลยนะฮะก็คือเป็นอุปกรณ์อย่างนี้นะครับนี่เป็นที่ขุดก่อนนะครับผมต่อไปไปหาหินนะฮะหินน่าจะหาไม่ยากหรือเปล่าแต่จากที่ดูคือไม่เจอคือน่าจะไม่ยากครับแต่จากที่ดูคือไม่เจองงปะนี่ไงเอาหินนี้ก็ได้มั้งได้เหมือนกันเอาหินนี้ก็ได้อะได้เหมือนกันแหละคือกัน <laughs> โอเคครับโอ้โหดันเจอหินนี่เฉยเลยหิน silverfish ผมจะไม่ตบน้องนะฮะถ้าเกิดผมตบน้องเมื่อไหร่ ชิบหายเมื่อนั้นโอเคผมจะพยายามไม่ตบน้อง เพราะว่าน้องแกมีพรรคพวกเป็นล้านผมขอหินนี้นะ โอเคไม่ทันแล้วผมต้องตบครับ ตอนนี้ถ้าผมไม่ตบผมน่าจะไม่รอดฮะ โอเคครับตบไปไกลก่อน โอเคเรียบร้อยขึ้นมาครับหนีก่อนดีกว่าฮะโอเคใช้หินบาซอลแทนได้บอกว่าคือกันวะไม่คือกายและผมต้องทำการตามหาสิ่งที่เรียกว่าหินก่อนโอ้ยเจ็บโย่ cobblestone อันนี้โอ้โห cobblestone นี่อีกแล้ว เมื่อไหร่ผมเจอ cobblestone ธรรมดาสักทีเนี่ยคือเหมือนโชคมันเป็นโชคร้ายเลยครับทุกคนอ่ะอันนี้ขอธรรมดา yes จะธรรมดาแล้วเว้ยแม่ผมไปเจอ cobblestone ธรรมดาอุ้ยชิบหายเกะกะเว้ยเกะกะเว้ยนี่ขอตีมันหน่อยขอตีมันหน่อยนี่ครับเรียบร้อยฮะตายคุณครับสำหรับ cobblestone ธรรมดาแม่ผมหานานกว่าจะเจอในที่สุดก็เจอนะครับสำหรับ cobblestone ธรรมดานะครับผมรอบนี้เพราะว่าต้องการขุดหินเพิ่มนิดหน่อยนะครับ นี่ถ้าเกิดเรามีที่ขุดหินแล้วนะครับผมคือทุกอย่างจะเริ่มง่ายลงนะฮะดูคนคอยดูครับคอยดูครับทุกอย่างง่ายลงจริงฮะนี่ ถือว่าแบบการทำอะไรที่มัน easy มากนี่ครับทุกคนเราสามารถทำเป็น stone axe ได้นะครับซึ่ง stone axe เนี่ยสามารถตัดไม้ได้นะครับผมมาตัดไม้ดีกว่าครับตัดไม้แป๊บโอเคคือตอนนี้ไม้สำคัญมากนะครับเพราะผมรู้สึกได้เลยว่าไม้ตอนนี้หายากมากไม่เหมือนกับ speedrun ทั่วไปที่เราเล่นกันนะครับก็คือไม้มันจะหาง่ายกว่าเดิมนะฮะอันนี้คือไม้ผมรู้สึกว่าหายากเพราะว่ามันแบบมันต้องขุดลงไปข้างล่างทุกคนแล้วผมขี้เกียจขุดเว้ยเข้าใจว่าขี้เกียจใช่ไหมผมหวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจคำว่าขี้เกียจนะครับขี้เกียจมันครองโลกเราได้นะฮะแล้วมันก็ครองผมแล้วตอนนี้โอเคแล้วค่อยขุดตัดไม้นี่แล้วกันฮะ3อันโอเคเรียบร้อยตอนนี้เราก็ตัดไม้เรียบร้อยแล้วฮะ strip jungle wood แล้วก็อันนี้นะครับผมไปต่อขึ้นข้างบนเลยดีกว่าครับทุกคนโอเคครับมาต่อไปครับผมเราต้องทำการหลังจากที่เราตัดไม้มาได้ไม้โคตรเยอะนะครับทุกคนครับเราจะต้องทำการนี่ก่อนนะฮะหานี่บล็อกเหล็กที่ผมต้องการครับผมอีกอันหนึ่งบล็อกเหล็กขุดไปแค่อันเดียวพอนะครับไม่จำเป็นนะฮะเมื่อเราขุดบล็อกเหล็กเสร็จนะครับหาโต๊ะ craft ที่เราวางไว้เหมือนเดิมครับผมแล้วก็ทำเป็นนี่ครับที่ขุดนี่ที่ขุดเหล็กนะครับผมเมื่อเราได้ที่ขุดเหล็กแล้วครับหาเพชรต่อครับเพชรอยู่ข้างหน้านี้ครับผมเจอเพชรละ แต่ข้างๆนี่วอยครับก็คือขุดตกลงไปข้างล่างคือตายอย่างเดียวนะฮะเพชร4บล็อกพอนะครับผมโอเคฮะเมื่อเราได้4บล็อกเสร็จแล้วนะครับพยายามวิ่งไปหาโต๊ะ craft อีกแป๊บนึงโต๊ะ craft อยู่นี้ผมจะพยายามไม่ตกวอยนะครับผมรู้สึกว่าอันตรายมากนะครับถ้าเกิดผมตกวอยไปมีโอกาสที่ผมจะซีมองเทงได้เลยนะครับทุกคนโอ้โห โอเคฮะตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์เพชรนะครับเยี่ยมยอดมากนะครับทุกคนนี่โอเคมาทำอุปกรณ์เพชรก่อนดีกว่านะครับผมจะทำอุปกรณ์ทุกอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้ด้วยนะฮะเป็นที่เกี่ยวด้วยนะครับเพราะว่ามันหาง่ายนะครับสำหรับเพชรอย่าลืมนะครับเราลืมทำโล่นะฮะอุปกรณ์สำคัญที่สุดในเกมแต่มันกลางคืนนี่ไงวะผมควรจะปรับเช้าก่อนผมน่าจะ AFK นานไปหน่อยเนอะเลยกลางคืนนะทุกคนขอปรับเช้าหน่อยแล้วกันนะครับนี่ไม่เกี่ยวความผิดผมนะเว้ยผม AFK นานไปนิดนึงนะโอเคต่อไปครับสิ่งที่ผมต้องการต่อไปน้องๆคือว่าโอ้โหเจอแล้วของสำคัญ hay bale นะฮะ hay bale นี้จะเป็นอุปกรณ์สำหรับการเพิ่มหลอดอาหารชั้นดีเลยนะครับแต่ต้องระวังตกหมายถึงผมต้องระวังตกไปน่าจะตายอยู่ โอเค อุดน้ำแป๊บ ขุด hay bale สักแป๊บนะฮะ ผมได้เยอะแล้วก็ต่อบล็อกขึ้นนะครับผมเพราะว่า hay bale นี่ไม่น่าจะใช้เยอะขนาดนั้นฮะแต่ก็ใช้เยอะอยู่โอเคแล้วก็ใส่น้ำขึ้นไปครับชึบ เรียบร้อยตอนนี้ผมมี hay bale ทั้งหมด15อันนะครับก็คือก็ทำอาหารได้เยอะอยู่เนี่ยดูดิโอ้ผมว่าผมทำอาหารได้เยอะเลยนะเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่พอหรอกครับจริงๆคือพูดตรงๆ15อันผมรู้สึกว่าไม่พอยาไส้มากนะครับขนมปัง45อันเนี่ยถ้าเกิดที่ให้เรียกว่าจบเกมนี่คือแบบไม่พอยาไส้ฮะเราควรที่จะหาอย่างอื่นเพิ่มต่อไปครับสิ่งที่ผมจะหาต่อไปคือ debris นะครับผมต้องการทำเป็นนี่ไงเจอแล้ว <laughs> พูดปุ๊บเจอปั๊บขุดแป๊บเอาแค่บล็อกเดียวพอนะครับ debris ไม่ต้องเอาหลายบล็อกนะครับผมเพราะว่าแค่บล็อกเดียวก็เหลือแหล่แล้วนะฮะเอา debris มาก่อนเร็วลูกพ่อเร็วพวกโอเคครับผมได้แล้วต่อไปครับเรามีเหล็กเหลืออยู่ก็ทำอุปกรณ์ที่ผมต้องการอีกอันนึงเลยนะฮะนั่นก็คือเป็นที่นี่ครับที่อัปเกรด debris นะครับผมก็เอา debris ออกมาแตกก็เป็น ingot แบบนี้นะครับแล้วก็นั่งใส่ตีไปเลยนะครับผมทุกคนครับ เนี่ยคือมันสามารถทำได้ทุกอันเลยนะครับผมทำได้ครบพอดีเลยนะฮะดูดิจึ้ง1บล็อกก็คือทำครบทุกอันเลยนะครับไปเลยที่ดูดีใช้ได้ดูทำไมเสียงผมเริ่มจะหายแล้วผมอัดคลิปเยอะไงวันนี้ดูดีใช้ได้นะครับไปเพื่อได้อุปกรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมสิ่งต่อไปที่ผมจะทำนะครับก็คือว่าผมต้องไป อาหารก็ได้แล้วเนาะก็จริงๆอยากได้อาหารมากกว่านี้นะครับแต่รู้สึกว่าแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วต้องไปหาบล็อกทองครับผมบล็อกทองบล็อกทองอยู่ไหนวะบล็อกทองต้องพยายามอย่าตกเหวนะครับตกเหวนี่คือแบบโอ้โหลงนอนกองกับพื้นได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมนั่นก่อนดีกว่าผมว่าผมขอทำถังน้ำก่อนผมกลัวตกเหวอ่ะอันนี้จริงๆสาระเลยถังน้ำแป๊บหาบล็อกทองครับผมบล็อกนี่ไงเจอละที่ผมต้องหาบล็อกทองนะครับเพราะว่าผมต้องการเอาทองเนี่ยไปแลกกับ piglin นะครับผมเพราะว่าถึงแม้ว่าผมจะอยู่โลกนี้ยังไงก็ตามทีพวก piglin หรือว่าพวก blaze นะครับก็ต้องไปตามหาในนรกเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาบล็อกทองไปเป็นดังเดิมนะครับผมแล้วนั่งขุดบล็อกกันดีกว่าครับว่าประชากรบล็อกสำคัญอยู่นะฮะจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียประชากรบล็อกเลยภารกิจต่อไปครับหา flint ครับหรือว่าหา gravel นะครับผม gravel หายากและรอบนี้คือมันไม่ได้เกิดแถวแม่น้ำแต่มันเกิดที่ไหนก็ได้เอาละนี่แหละภารกิจที่ผมต้องทำน้องๆครับฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมคือสัก 2,000 ไลค์นะครับนะถ้าเกิดถึง 2,000 ไลค์นี่พี่ก็ทำ challenge จบเกมแบบนี้ต่อนะครับแต่อาจจะง่ายหรือยากกว่านี้ก็ต้องรอดูนะจ๊ะไปหา gravel ก่อนแต่ไม่เป็นไรผมจะขุด obsidian มาแล้วกันนะครับ10 อันในการที่เราจะไปนรกนะครับผมเพราะฉะนั้นรอสักระยะนะครับขุดแป๊บ
A few moments later.
ทุกคนครับในที่สุดนะฮะเราก็เจอนะครับผมเป็น gravel นะครับอ๋อคือปกติที่มันจะไม่ผมรู้แล้วทำไมมันถึงไม่เจอไว้ทุกคนคือมันจะตกไปข้างล่างครับก็คือ gravel เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากตรงนี้ถึง bedrock เลยเว้ยผมเลยต้องวิ่งทำการตามหาสิ่งที่เรียกว่า gravel ที่มันยังไม่ลงไปข้างล่างก็คือ gravel ที่มันยังติด bug อยู่ครับก็ในที่สุดผมก็เจอ gravel นะฮะเป็น gravel ที่ยังติด bug อยู่แล้วผมเก็บมาได้แค่อันเดียว อันเดียวก็ยังมีค่าผมจะรักษามันให้ดีเลยครับโอ้ขอบคุณครับ ก็คือบอกว่ามันจะตกไปข้างล่างหมดนะครับเนี่ยความยากอะผมบอกแล้วว่าทุกอย่างมันยากไปหมดเลยเว้ยทุกคนคือยากจริงอะไอ้นี่ก็เกะกะเหลือเกิน1 2 3 1 2 3พี่เกียร์มาขุดใหม่ละ1 2เรียบร้อยไปนรกโห ยากจริงครับบอกเลยนอกจากหา gravel ธรรมดานี่ต้องหา gravel ที่ติด bug ด้วยมันแบบ มึงจะให้กูเกินคนเกินไปแล้วโอ้โหมาที่นี่ ยังจะนี่ใส่ผมอีกอ๋อ ขอบคุณครับแม่อย่างน้อยก็ยังดีนะฮะที่แบบว่าเราก็จะได้มีเผื่อแบบเจออาหารเจอแบบอะไรที่มันดูดีนะครับผม โย่พวกอุ้ยติดไฟทำไมติดไฟเฉยเลย โย่เกะกะว่ะเพื่อนโอ้โหแหลกด้วยนะครับไม่ธรรมดาแต่แหลกด้วยแหลกจัดเลย ว้าว โอเคครับถึงเวลาแลก piglin ดังเดิมฮะแล้วก็ไอ้นี่เกะกะผมเหลือเกิน เกะกะโว้ยคือมันแหลกมากทุกคนแหลกแบบผมไม่ได้พูดว่าแหลกไงดีแต่มันแหลกจริงๆนะฮะน้องๆ แต่ไม่เป็นไรครับผมว่าพี่จะทำเพื่อน้องๆพี่ทำได้แค่จบเกมแบบง่ายๆกล้วยๆใครก็ทำกันได้นะครับ โอ้โห เรียกกันว่าการจบเกมรอบนี้นี่ ถือว่ามีอุปสรรคมากมายนะครับนั่นก็คือเป็นอุปสรรคแห่ง ผมเจออาหารต้องการพอดีแต่ตอนนั้นมีหมูนะฮะไอหมูนี่อีกแล้วผมเกลียดหมูนี่มากเลยแต่ไม่เป็นไรสำหรับผมหมูนี่มันก็แค่หมูเฮ้อเพราะผมมันอัจฉริยะอยู่แล้วหมูโดนลาวาตาย จริงๆเราสามารถเอาลาวามาครอบพวกมันตายได้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากในการจบแต่ผมขี้เกียจทำผมจะทำการเอา Ender Pearl แล้วก็รีบจบเกมซะ โย่ตอนนี้ Ender Pearl พอละหลังจากเราได้ Ender Pearl พอนะครับสิ่งที่เราต้องการต่อไปก็คือ Blaze เอาล่ะขอปรับไปในแทงค์สูงๆหน่อยผมจะหาเจอไหมเนี่ยโอ้โหแล้วแบบแต่ละที่นี่คือแบบพี่ครับถ้าพี่จะแหลกใส่ผมขนาดนี้โอ้โหทุกคนนี่ขนาด CPU กู run เท่าไหร่เนี่ย ผมใส่ไป2โอ้โหไม่น่าใส่แค่2เลยผมว่าผมไปปรับแรมเพิ่มดีกว่าทุกคนแรมแค่นี้ไม่น่าพอครับผมปรับแรมแป๊บ จัดไปรู้สึกลื่นขึ้นเยอะตั้งแต่ที่ปรับแรม10นี่แรมผม10นี่แรมผม10มันกินผมไป3กิกทุกคนดูตรงไอ้ตรงเนี้ยตรงข้างบนเห็นมา memory เนี่ย run ไป 3,000 นะครับก็คือมันกินแรมผมไปถึง3กิกขนาดไมค์ครับธรรมดานะเนี่ยแม่ยังแหลกอยู่ด้วยนะครับขนาดกินแรมผมไปแล้วบอกเลยว่าใครที่จะเล่นอันนี้นะครับคอมต้องแรงนะฮะแม่บอกเลยถ้าเกิดมีใครใส่ shader นะครับพูดได้คำเดียวคือคอมมึงระเบิด โอเคเราจะพยายามตามหา fortress กันนะฮะ คุณรู้เลยไหมผมวิ่งหา fortress มานานมากนานแบบ ผมไม่รู้จะพูดว่านานแค่ไหนนะแต่ผมรู้สึกผมจะบอกทุกคนว่านานมาก นานกว่าทุกรอบที่ผมเจอแล้วผมเพิ่งมารู้ว่าแบบมันเจอเพราะผมเจอ blaze ทำไมตรงนี้มี blaze เกิดอ่ะ ว่าตรงนี้เป็น fortress เหรอ หรือว่าอะไร แต่มันดูก็รู้ร่างมันดูเหมือน fortress นะแต่จะไม่ใช่ fortress จริงเหรอเฮ้ย fortress จริงด้วย โอ้โห พ่อมึงกว่ากูจะเจอโอ้แหลกด้วยแหลกด้วยทุกคนโอ้โหโคตรแหลกทั้งแหลกทั้งโอ้โหเจอ blaze แล้วโอ้ my god คิดถึง blaze โอ้ไม่โย่ไปเจอมาเลย ทุกคนครับจริงๆนะผมรู้สึกเลยว่า fortress ที่นี่แบบผมไม่บอกผมไม่รู้ว่าเป็น fortress จริงๆนะเว้ยคือมันไม่มีอะไรบ่งบอกสัญลักษณ์ว่าเป็น fortress เลยคือทุกอย่างมันเป็นแบบ ผมไม่รู้จะพูดไงวะมันปวดหัว มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันที่นี่มันที่ไหนกันวะผมรู้สึกมึนๆกับชีวิตนิดหน่อยแต่ว่าชีวิตผมได้อยู่ อ่ะ ไม่เป็นไรฮะเราก็แบบเหมือนตอนนี้ผมหยุดเวลาอยู่ทุกคนเป็นแบบ เห <laughs> มือนผมเป็นดีโอตอนเนี้ยนะ ทุกอย่างมันหยุดเวลาหมดเลยนะครับ เรียกว่านั่งเปิดทุกอย่างแบบชิลๆเลยนะครับผม โอ้โหผมนี่มันดีโอจริงๆฮะแต่มัน lag มากๆนะครับทุกคนถ้าเกิดคนสมมุติว่าคนไหนดูแล้วรู้สึก lag นะครับก็บอกผมได้นะครับคอมเมนต์ไม่ได้นะฮะแต่ตัวเครื่องผมยัง lag เลยครับนี่มันแดกแรมผมไป4กิกแล้วนะตอนนี้ตอนแรกมันกินแค่3กิกนะครับตอนนี้มันกินผมไป4กิกเลยผมพูดกันเลยว่าแบบ ถ้าพี่จะกินเยอะขนาดนี้นะพี่เอาแรมผมไปกินที่บ้านก็ได้ ผมไม่คิดว่ามันจะกินแรมเยอะขนาดนี้นะครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยก็แลกกับการที่ผมสามารถตี monster ตายได้แบบชิวๆแต่ monster ก็รู้สึกช้ามากกว่าจะตายคือแบบพันปีพันปีน่าจะตายครับทุกคน อาหารก็กินไม่ลงอีกโอ้โห อะไรวะเนี่ย ทุกอย่างมันพังหมดเลยนะฮะตอนนี้ ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็พอรอดได้อยู่โอเครอดได้ก็ดีฮะ เราไปฆ่าเบสเพิ่มไปแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมา เฮ้ย เรื่องทุกอย่างก็จบแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็หาทางกลับบ้านดีกว่าครับพูดตรงเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆฮะ คือมันเป็น challenge ที่ผมรู้สึกเลยว่ามัน น่าเบื่อมากมันน่าเบื่อตรงที่ว่าทุกอย่างมัน lag ครับ lag แล้วก็แบบว่าเหนื่อยมากๆนะฮะ challenge ที่ผมขอกลับบ้านก่อนดีกว่าครับ ขนมปังก็ยังชั่วชีวิตดูดีขึ้นมาหน่อย แต่กินไม่ลงคอเลยกลับบ้านกลับไปกูยัง warp กลับไม่ได้เลย แม่ย้อยแล้วกูมาเกิดไหนเนี่ย โอ้ประตูกูหายอีกชิบหายเอ้ย โอ้อะไรมึงดีอะทำอะไรกูดีอะ โอเค โอเค มา เรากลับบ้านกันได้แล้ว มาครับถึงเวลาขับเรือแล้วก็ไปตามหามังกรกันดีกว่าน้องๆจะได้จบเกมแล้วเว้ยภูมิใจเหลือเกินปาไปครับมันไม่ไปด้วยทุกคนมันไปแล้วฮะไปทางฝั่งนี้นะครับผม เอาล่ะครับถึงเวลาที่เราต้องเปิดกันอีกทีนึงนะฮะขอลองเปิดหน่อย ชูวับชูวับโอ้ยลงแล้วทุกคน ยังไม่ลงเหรอโอ้นึกว่าลงไอ้นี่ทำผมประหลาดใจ โอเคฮะตอนนี้ต้องลงไปเก็บ ender pearl ก่อนครับอ้าวเก็บมันได้แล้วนี่หว่า12อันเหมือนเดิมเยี่ยมยอดกระเทียมดอง เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว ไปต่อทางนี้ต่อเนาะ โอเคแถวนี้รู้สึกว่าบล็อกเยอะมากนะฮะไม่รู้ทำไมบล็อกเยอะขนาดนี้แต่ผมรู้สึกเลยว่ามันเยอะเกินไปโอ้โห อ้าวกลับทางเดิมแล้วครับน่าจะแถวนี้แหละชัวร์ๆฮะ วู้ตกมาโอ้โหตกทีมึงดำดิ่งขนาดนี้เลยเหรอโอ้เอาอันนี้หรือเปล่า นี่มันแปลกๆนะ มันดูแปลกๆจริงนะ น่าจะอันนี้แหละครับ stronghold ผมว่านี่แหละ stronghold มันดูแบบมันดูทะลุขึ้นมาแปลกๆอะทุกคนเห็นไหมหรือเปล่า ว่าเนี้ย stronghold ชัวร์ทะลุแปลกๆถึงทำกูแปลกใจนี่ไงทุกคนดูดิ stronghold ครับเราเจอ stronghold แล้วฮะน้องๆ ถึงเวลาเราไปสำรวจแล้วอ้าว อันแน่ stronghold รอบนี้อยู่ใต้น้ำอีกแล้วนะครับ stronghold bug แน่เลยอยู่ใต้น้ำขนาดนี้ ส่วนใหญ่ใต้น้ำนี่คือแบบ super bug นะฮะโคตร bug bug แบบ bug สุดๆชุดไม่อยู่ อย่างน้อยรอบนี้แล้วก็มีลูกธนู38อันนะครับนี่ไงเจอแล้วพอดีเลยให้กูไปเถอะเพื่อนอย่ามายุ่งกูซิลฟิสนตีนกูจะจบเกมแล้วโอ้พอดีเลยพอดีอีกแล้วชอบมากเลยเวลาพอดีน่ะโอเคกูจะจบเกมแล้วอย่ามายุ่งกับกู ให้กูได้จบเกมเถอะโอ้ my god อะไรอีกปะเนี่ยโอเคฮะไปเดี๋ยวเวลาขึ้นบนกันแล้ว ผมวางน้ำแล้วโอเคขึ้นมาข้างบนก่อนนะฮะวางน้ำอีกทีนึงขึ้นมาข้างบนครับยากและงานนี้อันนี้งานช้างบอกเลยงานยากไปวิ่งกันต่อดีกว่าครับผมวิ่งแบบพี่ตูน โอเคมาไม่ได้เอาเตียงมาด้วยฮะช่างมันเถอะช่างหัวเตียงมาเลยครับเดี๋ยวผมค่อยหาแถวนี้ก็ได้ ยิงพวกนี้ก่อนดีกว่า สึกหมั่นไส้มังกรปกติรอบนี้นี่คือแม่งเล่นกูซะยากเลยไงคือมันไม่ได้ผิดที่มังกรหรอกครับผิดตัวผมที่ผมเอาอะไรอุตริมาให้ตัวเองเล่นแต่ว่าก็หมั่นไส้มังกรอยู่นะฮะที่แบบว่ามึงเนี่ยอยู่อะไรตั้งดีเอ็น มึงเกิดมาแล้วเจอมึงไม่ได้เหรอ มา นี่มาโอ้โหยิงโดนยิงเสายิงมังกรเฉยอะไรของเรา อะไรของเราครับ เอาตรงนี้อันนึงไประเบิดไปโอ้ตรงนี้อันนึงระเบิดไป โอ้โหระเบิดโดนไหมไม่โดนเฉยคูโดนมังกร ป้าบอที่สวดยิงครับ โอ้ไม่โดนยิงครับอีกทีหนึ่งครั้งนี้โดนชัวร์ไม่โดนอีกยิงครับทีนี้โดนแน่นอนโป้งไม่โดน อ้าวยาฮูยิงโดนสิวะ ไกลแค่เสาโง่แค่นี้ยังไม่โดนก็ไม่ต้องทำอะไรกินแล้ว โอเคโดนละโอ้โหข้างบนนั้นเนี่ยมึงอยู่บนเกินอ่ะระเบิดไปเหลืออีกกี่เสาครับน่าจะอีกไม่กี่เสานะฮะโอ้ตรงนี้แม่งกองไฟมังกรเป็นล้านเลยทุกคนโอเคเอาเสานี้ก่อนเสาง่ายๆกล้วยๆตรงนี้ยาฮูยิงครับ ยิงครับผมระเบิดฮะ เหลือโอ้โหตรงข้างบนนู้นอีกเสาหนึ่งฮะยิงครับยิงแบบเท่ๆยิงแบบปังปุริเย่ระเบิดไปอีกรอบนึงเยี่ยมยอด โอเคเหลือเสานี้น่าเสาสุดท้ายนะครับปังปุริเย่เมื่อกี้อะไรระเบิดวะช่างมันเถอะ ไม่น่ามีเลยหรอครับน่าจะเป็นเรื่องไร้สาระโอเคไม่มีตรงไม่มีเตียงไม่มีเลยเลยโอ้มี Enderman ที่ยังรักผมอยู่ ถึงแม้ทุกอย่างจะไม่รักผมแล้วนะฮะแต่ Enderman มึงไม่ต้องรักกูก็ได้นะกูไม่ต้องการให้มึงรักกูไปเลย โอเค Enderman ก็ยังรักผมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้ผมต้องหาทางจบเกมไม่ได้เพราะยังมีคนที่รักผมอยู่คือ Enderman ที่มากอดผมในวันที่ผมเหนื่อยละลาเพราะกระท้อโอ้โห Enderman ลูกพ่อ แต่กูไม่ต้องการมึงไอ้หนุ่มโอเคผมเจอขนแกะแล้วฮะตอนนี้ถึงเวลาที่ผมต้องเอาคืนนะครับ Revenge of 12 time you know what I am man what I mean โอเคมาถึงเวลาที่ผมต้องทำเตียงสักนิดทำเตียงสักหน่อย เดี๋ยวเตียงมาลูกพ่อเตียง3อันครับเรียบร้อย ขึ้นบนก่อนดีกว่าใช้อะไรต่อขึ้นบนดิ ทำอาหารนะทำอาหารเพิ่มแป๊บ นี่ นี่ นี่นี่ นี่นี่ โอเคมังกรบินลงมาบินลงมาสิว่ามังกรนั่งโง่ฉันจะยิงแกเองชิวโอ้โห มันระเบิดทีนี่คือแบบทุกอย่างเลยนะฮะ อ๋อปกติคือมันจะไม่บินชนมันจะไม่บินชนพวกนี้หายไปไงแต่รอบนี้คือมันบินชนหายผมก็เลยแบบรู้สึกแปลกใจประหลาดใจนิดหน่อยก็ได้ ปิ้ว ปิ้ว มันยิงทีละปิ้วสองปิ้วเหมือนจะยิงดีอ่ะแต่ยิงไม่ค่อยดี ปิ้วอีก เฮ้ยทำไมผมติดนี่วะเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยทุกคนชิบหายแล้วผมโดนน้ำแข็งดูดน้ำแข็งดูด โอ้โหผมเจอโอ้โหอยู่ดีๆเจอน้ำแข็งดูดเฉย บ้าบอผมไปได้ไงเนี่ยเรา แล้วเมื่อไหร่มังกรจะบินลงมาผมรอพี่แกบินลงมานานแล้ว นะ พี่กูรอมึงลงมานานมากแล้วมึงยังไม่ลงมาอีกเหรอ เฮ้ยไอ้นี่นี่แปลกคนแปลกมังกร เป็นมังกรจริงไหมนะเราปกติต้องบินลงมาแล้วนั่นน่ะอันนี้อะไรเนี่ยมังกรเก้เหรอ แหม มังกรเดี๋ยวนี้เล่นตัวบินลงมานานนาน บินลงมายังพี่โอ้ลงมาแล้วโอเคโอเคโอเคดีอยู่ดีอยู่ ไประเบิดอ๋อโอ้เฮ้ยมึงลงมาเร็วไปเฮ้ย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 รอบนี้พี่มึงลงเร็วไปปะเนี่ย ไม่เป็นไรรอรอบหน้า ย่อลงมาแล้วเพื่อนรักมาเลยหนุ่มถึงเวลาที่ผมต้องล้างแค้นเจ้ามังกรตัวนี้แล้ว เริ่มมีการตีหัวสักนิดนะฮะไปแบบเทพ เอาเฮ้ยเฮ้ยมึง landing เร็วจังวะปกติไม่เห็น landing เร็วกว่านี้เลยรอบนี้พี่แกแม่ง landing ไวว่ะเฮ้ย เอาเตียงระเบิดก็ได้รอบหน้าขอโทษแล้วกันนะที่ไม่ได้ใช้เตียงอ่ะ พอดีขี้เกียจใช้อ่ะโด ขี้เกียจใช้ก็ไม่ได้แม่คนมังกรสมัยนี้ขี้งกขี้งก นะฮะ ย่อย่อย่อมังกรตัวร้ายถึงเวลาที่มึงโดนกูแล้วไอ้หน้าหมี เฮ้ยมึงระเบิด landing ไว ผมว่ามันเริ่มกวนผมขึ้นทุกวันและ landing การ landing มันไวขึ้นทุกวันทุกวันเป็นไรฮะ ย่อย่อย่อมังกรลงมาแล้วครับตอนนี้วิ่งไปตรงนี้ดีกว่าฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาโอเคบล็อกเตรียมครับผมเตรียมอุดเตรียมกั้นเตรียมทุกอย่างไว้ นะกูไม่ให้มึง landing ไวแล้วกูจะระเบิดมึงตรงนี้แหละมานี่มาโอ้โหระเบิดรอบเดียว landing เลยครับ เดี๋ยวนี้มึงเร็วเนาะ รอรอบต่อไปผมบอกเลยต้องจากกูต้องมาจบนี่นันกูต้องรอมึงเลยมังกรโอ้โห แล้วลงมาเลยไอ้ตัวแสบโดนแน่ไอ้มังกรตัวร้าย kaboom one two kaboom โอ้เหลือเตียงหนึ่งไว้จัดการแกใต้พื้นดินภาคพื้นดินแล้วกันนะ จัดการยังไงเหรออย่างนี้ยังไงล่ะเพื่อนรัก เอาล่ะถึงเวลา What the fuck ก็ตีกูแล้วเฮ้ย landing อะไรขนาดนั้น ไวไปเปล่า เสียงแหวบแบบเนี้ย โอ้โหทรมานเหลือเกิน มันก็ทรมานตัวเองเลย ว้าวพวกถึงเวลาจะจบของมึงแล้วเฮียไม่ต้อง landing เฮียแล้วระเบิดแม่งเลยดีกว่ากูเลยระเบิดไม่ได้อีกเหรอโอ้มันคนเฮีย คุยทุกคนครับผมพูดคำหยาบหน่อยนะครับผมไม่ไหวแล้ว นี่ก็เฮียเลยเนี่ยโอ้เมื่อกี้ผมว่าผมรอมัน landing เร็วมากแล้วมันก็ออกแล้วโตทันทีเลย โอ้ โอ้ไม่ฆ่ามันก็ได้กูฆ่าตัวตายก็ได้โอ้มังกร ย่อพวกถึงเวลาจะจบของมึงแล้วมังกรตัวร้าย รอบนี้กูต้องฆ่ามึงให้ได้ไม่ว่าวิธีไหนก็ตามที เอาละเตียงสุดท้ายละขอระเบิดเตียงก่อนแล้วกันนะว้าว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 พ่อมึงตายเชี่ยผมมีระเบิดแล้วทุกคน จบสักที จบแล้ว กดไลค์ด้วยนะบอกให้ถ้าไม่กด ถ้าเกิดคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ SCP ตามถึงบ้าน นี่กูจบเกมมาแหลกกันนะ กดไลค์ด้วยนะบาย